ลุ้น BLACKPINK ประกาศศักดายิ่งใหญ่ ขึ้นโชว์ต่อหน้าผู้นำระดับโลก YG Entertainment คอนเฟิร์มว่า BLACKPINK ถูกขอให้แสดงต่อหน้า โจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐ และยุนซอยอน ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ ในแถลงการณ์จาก YG Entertainment ถึงสื่อ My Daily บริษัทยืนยันว่า มีข้อเสนอให้ BLACKPINK สำหรับการแสดงพิเศษ BLACKPINK ได้รับข้อเสนอ ให้แสดงในงานเลี้ยงอาหารค่ำระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดน ของสหรัฐและประธานาธิบดี ยุนสุกยอนของเกาหลี ซึ่งพวกเขากำลังพิจารณาข้อเสนอดังกล่าว มีรายงานว่าเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกากำลังวางแผนจัดงานวัฒนธรรมร่วมกัน วันครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ของเกาหลีและพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะมีขึ้นในเดือนเมษายนนี้ โดย BLACKPINK และ Lady Gaga ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานดังกล่าวอีกด้วย